กินไหม อยากจะกินไหมอยากจะกินไหม เฮ้เฮ้เฮ้ มามากินม่วง
วิชิต้าเป็นอีกสามเดือน
สามเดือน
อืม
เปิดเทอมพอดี
ดูหัวใจน้องแฝด ว่าเป็นยังไง
ฮะ อ๋อสอง
นี่นี่เห็นไหมตรงนี้
เอ กับบี เหรอ
A กับ B นี่ไง ใช่ เดี๋ยวให้ดูหัวใจน้องเขาเต้น ข้างในอันนี้ ตอน เขาจะสร้างก่อนเพื่อนเลยใช่ไหม อันนี้เห็นไหมตุ๊บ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 เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้น่าจะชัดกว่า นี่นี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่นี่
น้องตองก็เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อ่าหนูไม่รู้เลย
ตอนเป็นเด็กตอน
ใช่ หัวใจน้องตองก็จะเต้นอย่างนี้นะ
ใช่ตอนอยู่ข้างใน
อืม
นี่ ตึ๊บตึ๊บเห็นไหมเห็นเห็นกระเพื่อมไหม
เห็นค่ะ
หัวใจนี่คือเป็นสิ่งแรกที่
จะมาก่อนเหรอ
จะมาก่อน
ใช่
มนุษย์ที่อยู่ในครรภ์ของแม่เนี่ยเขาจะสร้างหัวใจก่อนเป็นสิ่งแรก
ใช่ตอนน้องตองอยู่ในท้องแม่เล็กๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
อันนี้คือ อ่า มีสองคน
อ๋อ A กับ B เหรอคะ
A กับ B
อื ม
A กับ B
A เกิดก่อน B เหรอคะ
เฮ้ไม่ไม่ A เขาพิมพ์ก่อน B
อืม
B เขาพิมพ์ทีหลัง นี่
แล้วแต่หมอว่าหมอจะให้ตำแหน่งนี้ว่า
ใช่
คนนี้ว่า A หรือ B
นี่เห็นไหมดังตุ๊บ
อืมนี่ค่ะ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่
มันขยับ
ใช่ขยับ
ไม่ขยับนี่ตัวน้องเท่านี้เอง นี่เท่าไป
เล็กจัง
ไปนิ้ว
เท่าปลายนิ้วสองสองสองมิลสามมิล
อันนี้เล็กมากเลย
ใช่น้องตองก็เคยเป็นแบบเนี้ย
อืม
ตอนนี้หัวใจน้องตองเท่าไหร่ละ
หัวใจ
ไม่รู้เหมือน
<laughs> เขาบอกว่า
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
หัวใจเราจะเท่ากำปั้น
อืม
อืม
หัวใจน้องทำไมเท่าเล็บแล้วเลย
<laughs> เท่าขี้เล็บ
แล้วทีเล็บ
อืม
หัวใจน้องเท่าขี้เล็บเป็นไงบ้าง เมื่อวานไปไหนมา
เมื่อวานหนูกำลังกลับบ้านมาค่ะ
อืม
อืม
กลับบ้านมาก็ตอนเย็นแล้ว
ไปเล่นที่ไหนมาบ้างเมื่อวาน
ไม่ได้ไปเล่นนะคะเมื่อวานนี้เล่นกับพี่พลอยนิดนึงแล้วก็กลับบ้านเพราะว่าพ่อให้กลับบ้าน
อ๋อได้เล่นกับพลอย
อืม
เอ่อวันหนึ่ง
วันครึ่ง
อืม
ก่อนคืนก็ช่วงวันที่ไปสองวันพอดี
อืม
ใช
อืม่ ปิดเทอมไปเที่ยวไหนไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ไปเลยพี่เมย์แพ้ท้องอีก
ก็อยู่แถวนี้ละ เออที่มีแพ้ท้อง
ไม่ได้พาไปไหนด้วย
ค่ะ ไม่เป็นไรพี่เมย์ก็พักผ่อนอยู่บ้าน
เออไว้พี่เมย์หายแพ้ท้องเราค่อยไปเที่ยวกันใกล้ๆเนี่ย
เออ
อืม
แหละ
อีกสามสี่เดือน
อีกสามเดือน
สามเดือน
อืม
เปิดเทอมพอดีเปิดเทอมพอดี
<laughs>
<laughs> เราก็ไปเสาร์อาทิตย์ไง
เออ
อ๋อ ฮะพี่เมย์แพ้ท้องอยู่เหรอคะ
ใช่
คือแบบเหมือนจะอ้วก
ใช่ ตอนน้องตองเคยรู้สึกผะอืดผะอมจะอ้วกไหม
เคย
แบบนั้นเลย เป็นทุกวันทั้งวันเลย
อืม
อ่ะทั้งวันเลยเหรอ
อืม ใช่
อืม
แบบว่า มันก็ลำบากอยู่นะเวลาเหมือนจะอ้วกอะ
ใช่
ลำบากลำบาก
น้องตองว่าพี่เมย์จะรอดไหม
รอด
รอด หมอบอกว่ามีคนถามคุณหมอด้วยนะ
อืม
ว่า มีคนเคยตายเพราะแพ้ท้องไหม คุณหมอบอกว่าไม่เคยไม่เคยมีใครเสียชีวิตเพราะการแพ้ท้องนะคะ
อืม เอาพี่เมย์ถามเหรอคะ
มีคนมีคุณป้าท่านหนึ่งเขาเคยถาม
อ๋อ
อืม คุณหมอก็เลยเล่าให้พี่เมย์ฟัง เพราะพี่เมย์เล่าให้คุณหมอฟังว่าตื่นเช้ามาช่วงแพ้หนัก พี่เมย์จะถามลุงเหน่งว่า พี่เหน่งว่าหนูจะรอดไหม คุณหมอก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เห็นไหมกว่าแม่จะมีเราแม่เราต้องลำบากมากเลย
ลำบาก
ลำบากแบบว่า มันแบบว่า จะอ้วกใช่ไหมคะ
ใช
อืม่
สงสัยกว่าจะโตมาคุณแม่ก็หนักท้อง
ใช่
เออ
ตอนที่ท้องใหญ่แม่เราก็ต้องปวดหลัง
อืมก้มก็ไม่ได้
ใช่ เวลาถ้าเกิดท้องใหญ่ทำไงต้องเอาเท้าหยิบของว่ะ
ให้ให้
ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
เดี๋ยวให้ตองหยิบให้ เอาลูกไหนดีพี่หนิง มะม่วงที่แม่ออฟให้มานะคะ หมดแล้ว <laughs> ก็เลยว่ามันคงจะไม่หวานหรอก แต่ก็ไม่อยากได้ไม่หวานนะคะ
ลูกนี่แหละใกล้มือดี
เอาลูกนี้ไหมล่ะ
อันนี้มะม่วงอะไรเมย์
หนักอยู่นะ อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยที่จริงๆแล้วอ่ะมันยังไม่ค่อยไอ้นี่มาก
อืม วันนี้เราจะมาลองดูกันนะ เอฟ ซี ว่ามะม่วงที่เราปลูกเนี่ยต้นเนี้ย มันเปรี้ยวหรือว่าหวานหรือว่ากรอบอะไรยังไง
หนูว่ามันน่าจะยังคงแบบเปรี้ยวๆ
อ่า
อยู่ ก็พอดีเลยอยากกินเปรี้ยวๆนะคะ ตอนดึก
เฮ้ยวันนั้นเนี่ยนาเดียก็เอาไปแล้วนี่
ๆ วันนั้นมันออกจืด
ออกจืดๆแต่ว่านานแล้วเนาะ
ๆ ใช่
มาลองดูนะผ่านมาหนึ่งอาทิตย์
ก็ อันนี้เนี่ยแหละที่ตัดไว้
อ๋อนี่ไงที่นาเดียเอาไป เดี๋ยวดู
จริงๆมันมีข้างในอีกหลายลูกเลยนะคะ ลูกประมาณเนี้ยข้างใน
อ๋ออู้นี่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  เอฟ ซี ดูดูดู นับดูนะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโอ้น่าจะประมาณสิบกว่าลูก พี่ก็นึกว่ามีแค่สองสามลูกเพิ่งเห็น
มีเยอะเลย
มีเยอะเลยอะ โอเคเดี๋ยวจะลอง
คืนนี้เสร็จค่ะ
ให้เมย์โซยนะคืนนี้
อะไรเนาะ
ตัดได้ไหม
ได้ ไม่ค่อยมีไม่จะมีอย่าง
ปึ๊บอ่าเรียบร้อย
นี่
นี่ฮะเดี๋ยวจะไปฝานให้เมย์กินกับเกลือ
พี่เหน่งลงต้นไม้ได้ถูกเวลา เพราะว่าเมียทองก็ได้กินมะม่วงพอดีเลย
เออใช่พอดีเลยปีเนี้ยปีแรกที่
ที่เก็บมะม่วง
ที่เก็บมะม่วงได้
แล้วแบบว่าดันชอบกินมะม่วงเปรี้ยวด้วยนะคะ มะม่วงที่แบบ หวานมากๆก็ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เมย์พี่อยากจะลองอีกต้นหนึ่ง
ช่วงนี้นะ ไม่ไม่ต้นนั้นหนูจอบมานานพี่เน่ง
เหรอเออ
<laughs> ต้นนั้นมันเป็นต้น เอ่อน้ำดอกไม้นะคะ
แล้วจะกินได้เมื่อไหร่ตัวนี้
มันต้องรอสุกก่อนรู้ว่าลูกแรกที่จะสุกอ่ะคือข้างบนสุดที่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ไหน อ๋อนู่นเหรอ
ใช่มัน
กินแบบไม่สุกไม่ได้เหรอแบบดิบ
มันก็จะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมาก
ๆอ๋อจะเปรี้ยวมาก
ใช่ยางมะม่วงเอาออกเลยไหม
ออกเลย
ป่ะเดี๋ยวไปหั่นให้พี่เหน่งหั่น
ไป let's go ไปกินมะม่วงไหมไปเอ๊ะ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 จะกินเหรอมะม่วงก็จะกินเหรอเอาละ
มันจะเล่น
หมาอะไรกินมะม่วงเนี่ย
มากเลยอะ
โอ้โหแต่ละตัวกินไหมอยากจะกินไหมอยากจะกินไหมเฮ้เฮ้เฮ้มามากินม่วง
วิชิต้าไปลุยลุยน้ำดำมา
พาเดี๋ยวจะพาไปกินมะม่วงเดี๋ยวจะทดสอบกันนะครับว่าน้องๆเขาจะกินมะม่วงได้ไหมอ่ะชีต้าชอบชอบไหมดีใจไหมอ่ะอ่าเอาไปปากแปรเอากิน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 โอ้โหแสดงว่าอร่อยเนี่ยเนี่ยอ่ะให้ชิ้นใหญ่เลย
กินเหรอ
ไปละไปละเรียบร้อย เอฟ ซี มะม่วงนะครับฝานมาให้
หอมมาก
หอมเหรอ
อืมอร่อยอยู่นะอืม
เปรี้ยวไหม
เดี๋ยวนิดนิดกรอบ
พี่ว่าไปตำน่าจะพอดีนะ
ไม่ว่าอร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอยู่นะกรอบดีนะคะ
มะม่วงอะไรนะเขาเรียก
เขียวเสวย
เขียวเสวย
กรอบอร่อยอ่ะ
สดๆจากต้นเลย
คุณพ่อเหน่งเอาต้นไม้มาลงทันลูกๆได้กินพอดีเลย
อืมวางแผนไว้เรียบร้อย
<laughs>
<laughs> เรียบร้อยนะ เอฟ ซี เนี่ยเมื่อกี้ผมก็ชิมอยู่ผมว่ามันก็พอดีตำนะ เอฟ ซี เนี่ยพอดีตำกรอบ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 
ใช่
ชูก้าเธอไปทำอะไรตรงนั้นน่ะฮะไปนั่งสันโดษอยู่คนเดียวน่ะ เอฟ ซี ชูก้าไปอยู่ที่สันโดษสันโดษนะ เอฟ ซี ไม่มีใครยุ่งกับเธอ
ลูก้าทำอะไรครับลูก้า
มองซ้ายมองขวา
ไส้กรอกใช่ไส้กรอกหรือเปล่าได้ยินคำว่าไส้กรอกก็เดินมาเลย
ไส้กรอกไส้กรอก
ไส้กรอกอยู่ในมือใช่ไหมใช่ไส้กรอกไหม
มาละ มาละ
ชูก้ามาดูไส้กรอกเร็วอยู่นี่หรือเปล่านี่นี่ไส้กรอกไส้กรอกอยู่นี่หรือเปล่านี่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 ชูก้าไส้กรอก ลูก้าไส้กรอก อยู่นี่หรือเปล่าไส้กรอก ลูก้าบอกว่าหลอกหรือเปล่า
หลอกไม่สำเร็จหรอก
ลูก้านี่ ไม่ได้กิน กะ มาดูสิใช่ไส้กรอกหรือเปล่า พี่เมย์
โดนหลอกโดนหลอก
โดนหลอก ลูก้าโดนหลอก จะกัดอะไรเหรอ ไม่เห็น เอามือ ยังจำได้อยู่